คำบางคำที่เขาไม่เคยบอกกับคุณ แต่วันนี้เขาอยากบอกให้คุณได้รับรู้ คือคำว่าอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม คิงถือดาบพลังงานของคนธาตุลม The Hermit พลังงานของคนราศีกัน เก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแล้วก็ The Fool นะคะ พลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ ราศีกันนะคะ เป็นคนที่เหมือนจะปล่อยจอย เหมือนจะอะไรก็ได้ง่ายๆ แต่จริงๆแล้วคุณมีแบบแผน ในการดำเนินชีวิตของตัวเองมากๆนะคะ บุคลิกภายนอกอาจจะดูเหมือนอะไรก็ได้ เหมือนกับคนที่เรื่อยๆนะคะ ไม่กลัวอะไร ใช้ชีวิตไปตามสบาย แต่ลึกๆในใจไม่มีใครรู้ว่าทุกๆก้าวเดินของคุณ ทุกๆการตัดสินใจของคุณ ผ่านการคิด ผ่านการทบทวน มีเหตุผลรองรับมากๆ เป็นคนที่มีอีโก้ มีทิฐิ มีศักดิ์ศรี มีแนวทางเป็นของตัวเอง เป็นคนดื้อเงียบ หยิ่งเงียบนะคะ แม้จะดูเหมือนอะไรก็ได้ แต่ลึกๆในใจไม่ใช่ พลังงานค่อนข้างจะขัดแย้งกันนิดหนึ่งนะคะ ตัวตนของคุณกับบุคลิกที่แสดงออกมา ลึกๆในใจเป็นคนที่ทฤษฎีเป๊ะ เหตุผลเป๊ะ แล้วก็อาจจะหงุดหงิดหัวร้อนได้ง่ายๆ หากใครล้ำเส้น การตัดสินใจของคุณหรือว่าล้ำเส้นเรื่องส่วนตัวของคุณนะคะ เหมือนคนที่ใช้ชีวิตแบบชิลๆ แต่จริงๆไม่ชิลเลยนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่เขามีคำบางคำอยากบอกกับคุณนั้นเขาคือใครนะคะ ใครที่ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยบอกแล้วตอนนี้เขาอยากบอกกับคุณนะคะ The Sun พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สิบเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ สองเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ ห้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุดินนะคะ อาจจะเป็นพ่อแม่คุณก็ได้นะคะ คนที่อายุเยอะกว่าคุณ คนที่หวังดีที่จริงใจกับคุณ คนที่รักคุณด้วยหัวใจนะคะ เป็นคนที่สดใส บุคลิกร่าเริงสดใส แต่ว่าลึกๆในใจเป็นคนคิดมากคิดเยอะ หรือว่าความคิดของคุณกับเขาอาจจะสวนทางกันก็ได้ หากว่าคุณคบคุณคุยกับใคร เป็นสามีภรรยากันแล้ว อายุของคุณกับเขา ไล่เลี่ยกัน หรือว่าบุคลิกความคิดดูเผินๆนะคะ เหมือนมีความเข้ากัน เหมือนคล้ายกัน ใจดีใจเย็น เป็นผู้ใหญ่เหมือนกัน แต่ลึกๆแล้ว เขาจะเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากนะคะ แต่ของคุณจะเป็นคนที่เด็ดขาดชัดเจนจริงจัง ก็มีเกณฑ์ว่าจะเป็นเขาคนที่คุณคบด้วยคุยด้วย แต่หากว่าคุณเป็นคนโสดหรือว่ายังไม่ได้แต่งงาน มีเกณฑ์ว่าคนคนนี้จะเป็นคนในครอบครัว เป็นพ่อเป็นแม่คนที่อายุเยอะกว่าคุณ คนที่หวังดีที่จริงใจกับคุณ แล้วก็แคร์ความรู้สึกของคุณมากๆ แต่อาจจะมีบางเรื่องราวที่เขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับคุณ อาจจะเคยทะเลาะกันในบางเรื่องราวก็ได้นะคะ เรามาดูกันว่าคำคำนั้นนะคะที่เขาไม่เคยบอกกับคุณ แล้ววันนี้เขาอยากบอกให้คุณได้รับรู้คืออะไรนะคะ Wheel of Fortune นะคะ การเรียนรู้ระยะเวลาวันเวลานะคะ ความนิ่งเงียบ ความเงียบงันนะคะ ช่องว่างที่มีระหว่างกัน ขอโทษ รีเทิร์น คืนดีนะคะ อยากให้อภัย การไม่พูดไม่คุยนะคะ เงียบหายจากกัน นิ่งเงียบต่อกัน เฉยชาเมินเฉย เย็นชาต่อกันนะคะ แล้วก็ ความนิ่งความเงียบนั้นนะคะ ให้อภัยกันได้ไหม หากว่า คนในครอบครัวนะคะ บางคนอาจจะเป็นสามีภรรยา บางคนก็อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องนะคะ แล้วมีเรื่องทะเลาะกันในบางเรื่องราวที่คุณอยากทำ ที่คุณอยากเป็น ที่คุณอยากไป แล้วเขาขัดแย้งคุณ เขาไม่เห็นด้วยนะคะ เขาปฏิเสธคุณ หลักๆ เพราะว่าเขาเป็นห่วงคุณ เขาคิดมาก เขาคิดเยอะ เขาเป็นกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่คุณจะทำ สิ่งที่คุณจะเป็น สิ่งที่คุณจะไปนั้น ก็เลยทำให้ความขัดแย้งนั้นกลับกลายเป็นความนิ่งเงียบ ความเฉยชา การไม่พูดไม่จา การเดินผ่านกันแล้วก็ไม่ทักไม่ทายกัน หรือว่าพูดคุยกันน้อยมากๆ เฉพาะ บางเรื่องราวที่จำเป็นจะต้องพูดต้องคุยถามคำตอบคำ แต่ว่าไม่ได้พูดถึงรายละเอียดอย่างอื่น ไม่ได้สนิทสนมกันเหมือนเดิม ไม่ได้ไว้ใจ ไม่ได้เชื่อใจ ไม่ได้สนิทใจกันเหมือนเดิม เขาคนนั้นนั่นเอง คนในครอบครัวของคุณนั่นเองนะคะ ที่เขามีคำพูดอยากบอกกับคุณในวันนี้ คำพูดนั้นก็คือการคืนดี การกลับมาเข้าใจกันเหมือนเดิมนะคะ กลับมาพูดมาคุย มาให้อภัยกัน เลิกปั้นปึ่งต่อกัน เลิกโกรธกัน เลิกงอนกันนะคะ แล้วก็ละลายช่องว่างที่มีระหว่างกันได้ไหมนะคะ กลับมาพูดมาคุยมาสนิทกันเหมือนเดิม เขาจะไม่ขัดใจคุณ เขาจะไม่ปฏิเสธคุณ แต่ว่าเขาจะรับฟังคุณด้วยเหตุผลด้วยความเข้าใจมากขึ้นนั่นเอง หากว่าตอนนี้นะคะ หรือว่าก่อนหน้านี้ คุณโกรธคุณงอน คุณปั้นปึ่งกับใคร คนที่อยู่ในครอบครัว คนที่คุณรัก คนที่รักคุณอยู่ เขานั่นเองนะคะ ที่มีคำพูดฝากมาให้กับคุณ หากเขาไม่เคยขอโทษคุณมาก่อน คำที่เขาฝากมาบอกกับคุณก็คือคำว่าขอโทษ หากว่าเขาไม่เคยง้อคุณมาก่อน คำคำนั้นก็คือเขาง้อคุณ เขาอยากให้คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นเอง เขาอยากให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นเอง กลับมารัก กลับมาผูกพันกันเหมือนเดิมนะคะ